ค่ะ และตอนนี้นะคะพาทุกท่านนะคะมาอยู่กับผู้ดูแลศูนย์ของ User Lab นะคะ ของโรงเรียนบ้านหินดาดราษฎร์บำรุงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพชรรัตน์เชือกย้อยนะคะ เป็นผู้ดูแลศูนย์ User Lab โรงเรียนบ้านหินดาตราษฎร์บำรุงค่ะ ค่ะที่มาของศูนย์ User Lab โรงเรียนบ้านหินดาตราษฎร์บำรุงนะคะ มาจากกสทช นะคะ ซึ่งกสทช มอบบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในพื้นที่ห่างไกลนะคะ ซึ่งไว้ให้บริการแก่ประชาชนและเด็กผู้ด้อยโอกาสทั่วไป คณะกรรมการคมนาคมแห่งชาตินะคะ บริการ ลดความเหลื่อมล้ำนะคะ พัฒนาคุณภาพ พัฒนาความรู้ต่างๆ ให้กับผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลค่ะ หน้าที่ของผู้ดูแลศูนย์ User Lab นะคะ ก็คือคอยแนะนำนะคะ ให้คำปรึกษาสำหรับผู้มาใช้บริการนะคะ ผู้มาใช้บริการสามารถ ที่จะค้นหาอินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็สามารถใช้เครื่องปริ้นที่จะสามารถปริ้นเอกสารต่างๆได้นะคะ ส่วนผู้รับบริการนะคะ ห้อง User Lab ของเราก็จะมีเด็กนะคะที่ด้อยโอกาสจากการใช้อินเทอร์เน็ต แล้วก็ประชาชนทั่วไปที่เข้ามาใช้บริการ สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานใหญ่นะคะ Bit Planet ที่จะเข้ามาติดตามทุกๆสามเดือน เราจะมี Engineer มา พี เอ็ม มาติดตรวจสอบทุกๆสามเดือนนะคะ จะเข้ามาตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ว่ายังใช้งานปกติได้หรือไม่ ทางกสทช.นะคะ ได้มอบอุปกรณ์ให้เรานะคะ มีคอมพิวเตอร์ สิบเอ็ด เครื่องนะคะของผู้ดูแลศูนย์หนึ่งเครื่อง ของผู้ใช้บริการ สิบ เครื่อง มีทีวีนะคะ แล้วก็มีเครื่องปริ้นสามารถใช้บริการได้ตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้รับบริการค่ะ ซึ่งศูนย์ User Lab นะคะของโรงเรียนบ้านหินดาดราษฎร์บำรุงเนี่ยให้บริการกับนักเรียนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิริชัยใจแสนครับ มาใช้ในการสืบค้นหาข้อความต่างๆ แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆครับ ชอบครับ เพราะ เป็นประโยชน์ของทางโรงเรียนและนักเรียนนะครับ เป็นประโยชน์กับนักเรียนก็คือสามารถเข้ามาหาความรู้ แล้วก็บรรยากาศในห้องดี แล้วก็เรียนสามารถเรียนได้ อินเทอร์เน็ตก็ไวครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธมาพรขันล่านะคะ ครูโรงเรียนบ้านหินดาดราชบำรุงค่ะ ค่ะ ทางโรงเรียนนะคะก็จะมีส่วนร่วมนะคะที่จะใช้ห้อง User Lab นะคะ อย่างเช่นวิชาของคุณครูเองนะคะ เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ เข้ามาใช้โดยการสืบค้นหาข้อมูลนะคะ ในเชิงการทำโครงงานนะคะ ก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูล เพราะว่าเด็กๆของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีไม่เท่ากันนะคะ ทางบ้านก็จะมีการอำนวยความสะดวกเนี่ยไม่ไม่ไม่เท่ากัน ก็จะมาใช้ห้อง User Lab บ่อยมากเลยค่ะ ค่ะ ข้อดีของห้อง User Lab นะคะ ก็คือเด็กๆของเรานะคะ ก็จะได้ใช้ประโยชน์นะคะ ได้เยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็ช่วยให้ทางครอบครัวนะคะของเด็กๆเนี่ยลดค่าใช้จ่ายลงด้วย เช่นการเติมอินเทอร์เน็ตบ้านนะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณครูหลายวิชาสั่งการบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาใช้ห้องนี้ได้เลยค่ะ
ครับทางโรงเรียนหินดาดราษฎร์บำรุงได้เป็นโรงเรียนหนึ่งที่ถูกคัดเลือกจากกสทช.ให้เป็นที่ตั้งของศูนย์ User Lab ประจำตำบลประจำหมู่บ้าน ซึ่ง ศูนย์นี้บริหารจัดการโดยทางมีคณะกรรมการรูปแบบกรรมการในการดูแลอยู่ โดยมีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อยู่หนึ่งท่านนะครับทำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ไม่มีหยุดวันอาทิตย์ก็จะมีจ้างลูกจ้างมาอีกคนหนึ่งมาช่วยดูแล จะเปิดตลอดทุกวันไม่มีวันหยุด ซึ่งการบริหารจัดการนั้นทางโรงเรียนได้เข้าไปดูแลช่วยช่วยเหลือให้คำแนะนำในการใช้ศูนย์ User Lab โดยเฉพาะชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้ด้วย อีกประการหนึ่งเด็กก็สามารถใช้ค้นคว้าหาความรู้ในศูนย์นี้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เด็กมาสนใจในการเรียนตรงนี้มาก ซึ่งเป็นนับว่าเป็นประโยชน์กับโรงเรียนและชุมชน ซึ่งการเรียนทั้งนี้มันเป็นการลดการเหลื่อมล้ำให้เด็กได้เข้าถึงเทคโนโลยีในในในภาวะปัจจุบันเนี่ยเด็กไม่ค่อยได้เข้าถึงเทคโนโลยีที่ดีพอสมควรก็เลยนับว่าเป็นสิ่งที่ดีเกิดประโยชน์กับเด็กมาก ซึ่งการใช้ศูนย์นี้นะครับ ก็มีการจดสถิติจดสถิติ แต่ละคนแต่ละวันว่ามีคนมาใช้เท่าไหร่ยังไงนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางกสทช.มากำกับนิเทศติดตามตลอดตรวจสอบตลอด เพราะมันจะมีกล้อง ซี ซี ที วี ติดตามตลอดในการใช้ศูนย์ Usernet ซึ่งเราก็ได้มีการประชุมปรึกษาหารือกัน และมีเดือนหนึ่งเราจะมีการสรุปการใช้ศูนย์ User Lab เนี่ยว่า มันมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง เด็กเข้ามาใช้เยอะไหมนะครับ ก็นับว่าเป็นโอกาสดีที่โรงเรียนและก็ชุมชนในใกล้เคียงได้เข้ามาใช้ศูนย์นับว่าเกิดประโยชน์ ซึ่งทางกสทช.เนี่ยก็พยายามที่จะเข้ามาให้คำแนะนำนะครับ ให้คำแนะนำ ซึ่งการใช้ศูนย์นี้นะว่าเกิดประโยชน์กับโรงเรียน เกิดกับนักเรียน เกิดกับชาวบ้าน ชุมชน ท้องถิ่น สามารถเข้ามาใช้ได้โดยเราไม่จำกัด เวลาที่จะมาใช้ นะครับก็นับว่าศูนย์นี้ก็จะบริหารจัดการต่อไปถ้ามีปัญหาอุปสรรคเราก็จะมาคุยกันแต่โดยภาพรวมแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็เด็กก็มาใช้เพราะหนึ่งมีมีห้องปรับอากาศแต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างคือจำนวนเครื่องมันน้อยไปนะครับมันน้อยไปน้อยไปนิดนึงนะครับมีประมาณสิบเครื่องแต่เรื่องคุณภาพเรื่องอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะยอมรับว่ามีประสิทธิภาพสูงมากนะครับแล้วก็ทางโรงเรียนก็มีนักเรียนบุคลากรทางการศึกษาเข้าไปใช้ค้นคว้าหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ ศูนย์นี้นับว่าเป็นประโยชน์กับโรงเรียนกับนักเรียนกับบุคลากรทางการศึกษาเป็นอย่างยิ่งนับว่าเป็นโอกาสดีและเป็นโชคดีของครูและบุคลากรนักเรียนชุมชนด้วยนะว่าก็อยากให้มีโครงการนี้ต่อๆไปโดยเฉพาะกิจกรรมอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ทางกสทช.ได้เพิ่มจำนวนปริมาณของเครื่องเพื่อเพียงพอความต้องการของเด็กและของชุมชนและของบุคลากรทางการศึกษานะครับที่มาช่วยมาใช้ของศูนย์ USO WRAP แห่งโรงเรียนบ้านหินดาดแห่งนี้ครับขอบคุณครับ